นั่นไง
นี่มันศพคนตายนี่ครับท่าน
นึกแล้วเชียว ท่านเคยเป็นสายสืบคดีฆาตกรรมมาก่อน ไปดูที่ก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า ว่าไงอนันดา
ในฐานะตำรวจเก่า หลวงพ่อมีความเห็นว่า แค่เด็กจรจัดถูกฆ่าตายเนี่ยมันไม่มีใครสนใจหรอกหลวงพ่อ
แต่โยมจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะ
หลวงพ่อก็ลองสืบเองแล้วกัน
อาตมาเป็นพระนะ อาตมาพกนามบัตรเนี่ยอยู่ในกางเกงของเด็กที่ถูกฆ่าตาย
เขาอยากจะแฉเรื่องการค้ายาเสพติดในวัด เขาบอกว่าพวกมันทรมานเขา
บางทีอาจจะเป็นพระก็ได้
ทำไมหลวงพ่อคิดว่าผมฆ่ามันเหรอ
ท่านเจ้าอาวาสยังปิดบังอะไรบางอย่างจากท่านหรือเปล่า ท่านอย่าเพิ่งทิ้งประเด็นนี้ไป
ช่วยเก็บเป็นความลับได้ไหม